ท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณี เพื่อไทยจังหวัดลำพูน ในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานครับ ผมเองฟังมา ตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย คิดว่าท่านสมาชิกเนี่ย ได้มีมิติมุมมองที่ค่อนข้างครบถ้วน แต่ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย ในประเด็นเหล่านี้นะครับท่านประธานผมจะขออนุญาตท่านประธานว่าจะต้องอ่านเอกสาร บางฉบับซึ่งผมให้ท่านประธานรัฐสภาได้อ่านแล้วได้ทราบแล้ว และผมก็จะพูดในเชิงหลักการเพื่อชี้เห็นว่าที่ผม เห็นด้วยแต่ต้น ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ผมยังยืนยันว่าผมเห็นอย่างนั้นอยู่ และที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขทั้ง3มาตรา ทั้ง3หมวด ทั้ง3ฉบับที่เสนอเข้ามาเนี่ย เพราะผมเห็นว่า มันถึงเวลาที่ต้องแก้ไข หลายท่านได้บอกว่า ท่านไม่เห็นด้วยที่ให้แก้ไข พวกผมเห็นด้วยที่ต้องการที่แก้ไข มันต้องมีที่ไปที่มาที่เป็นหลักการ ท่านประธานที่เคารพ รัฐธรรมนูญทุกฉบับเนี่ยมีหมวดทั่วไปอยู่ หมวดทั่วไปหมวดแรกเนี่ย เป็นหมวดกำกับ อำนาจรัฐตามรัฐธรรมนูญ มันมี7มาตราท่านประธานครับอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีเอกสารอยู่ลองเปิดดูนะครับมาตรา1ประเทศเราเป็นประเทศเดียวแบ่งแยกไม่ได้มาตรา2เราปกครองภายใต้พระมหากษัตริย์เป็นประมุข มาตรา3อำนาจเป็นของประชาชนมาตรา4นี่เพิ่มมาปี40ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนในสังคมนี้เท่ากัน มาตรา5เมื่อรัฐเป็นรัฐของพลเมืองในปี40เนี่ยก็บอกว่ามาตรา5เนี่ยทั้งเสนาบดีทั้งอมาตย์ทั้งไพร่เนี่ยเราเป็นพลเมืองด้วยกัน ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันมาตรา6กฎหมายระเบียบใดข้อบังคับใดเนี่ยถ้าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนี้เป็นอันใช้ไม่ได้ มาตรา7หากไม่มีการเขียน ให้ถือ ประเพณีเป็นหลัก ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มันเขียนขึ้นมาเป็นรัฐธรรมนูญปี50แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันมี3ฉบับอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นการแก้เนี่ยที่ประสงค์จะแก้เพราะว่ามันซ่อนไว้3ฉบับฉบับที่1คือรัฐธรรมนูญปี50ฉบับที่2คือซ่อนอำนาจของคมช.ไว้10ปีในมาตรา299ไม่มีใครพูดถึงเลย การปฏิวัติดำรงอยู่10 ปี ตามคณะกรรมการที่คมช.ตั้งไว้ มาตรา309เนี่ยคือเอารัฐธรรมนูญ ชั่วคราวปี49มายัดไว้ทั้งฉบับโดยเฉพาะ มาตรา36ผมจะพูดสองเรื่องเนี่ยให้ชัด ท่านครับเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันขัดชัดเจน ในมาตรา3มาตรา4และมาตรา5มาตรา6เนี่ย มันขัดชัดเจนเพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนี้เสาหลักแห่งประชาธิปไตยที่มีอยู่เนี่ยเป็นรัฐของพลเมืองเนี่ยเขียนไปเขียนมากลายเป็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้กลายเป็นสร้างรัฐของเสนาบดีเสนาบดีมีอำนาจมากที่สุด เสนาบดี7 คน เลือกสวได้ครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่ง ผมไม่ได้รังเกียจสวที่มาจากการสรรหาแต่มันไม่มาตามอำนาจอธิปไตยมาตรา3แก้เสียให้มาจากการเลือกตั้งส่วน ท่านที่มาตามนี้ท่านก็อยู่ตามวาระเพราะผมเห็นว่าหลักการทั่วไปนะกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังยืนยันว่าจะลงมติหรือจะแปรยติหรือจะรักษากฎหมายเนี่ยให้พวกท่านอยู่ครบวาระ ผมชื่นชมหลายคนที่นำข้อมูลขึ้นมาพูดในที่แห่งนี้ ท่านประธานครับ ท่านจารุพันธ์บอกว่าทำให้ผมเข้าใจว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมยังเข้าใจผิดในปี 40 เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญแท้ๆเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมีรัฐธรรมนูญหลายฉบับแบบ เยอรมันถึงจะมีศาลรัฐธรรมนูญ ท่านครับหลายเรื่องนะฮะเมื่อกี้ผมได้ดีใจมากฟังวันนี้ดีใจมีหลายคนพูดถึงว่าทำไมเราไม่ประสงค์จะแก้ คำสั่งคณะปฏิวัติมาก ท่านประธานครับ ท่านฟังให้ดีนะฮะ ที่ท่านไม่อยากแก้มาตรา 309 ผมอ่านอย่างลึกซึ้งผมยิ่งอยากแก้ เพราะอะไรครับท่านครับ ท่านประธานตามผมให้ดีนะฟังชัดๆนะครับวันที่ 19 กันยาโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง วันที่ 24 กันยาฮะ ออกคำสั่ง เพื่อให้เป้าหมายของการทำลายล้างน่ะมันสมบูรณ์ ออกคำสั่งว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยเพื่อตรวจสอบการทุจริตของครม.คณะทักษิณ วันที่ 30 กันยาฮะ มีตั้งคณะใหม่ขึ้นมาเลย ตั้งคณะใหม่ขึ้นมาเป็นคสช.รุ่นใหม่ ท่านเชื่อไหมครับตั้งแต่วันที่ 30 กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับโจมตีอย่างเดียวทักษิณทุจริตทุจริตทุจริต ต้องยึดทรัพย์เฉพาะทักษิณนี่ 70,000 กว่าล้านนะท่านประธาน กันยาตุลาพฤศจิกาพูดเรื่องนี้เต็มบ้านเต็มเมืองเรื่องการทุจริตเรื่องการโกงบ้านโกงเมืองของทักษิณ คนเดียว 70,000 กว่าล้านรวมของครอบครัวหมื่นกว่าล้าน แสนกว่าล้านครับทั้งครอบครัวของทักษิณ 70,000 กว่าล้าน ทักษิณโดนคุกเพราะอะไรครับภรรยาไปซื้อที่ดิน ไปประมูลได้ที่ดิน ตามกฎหมายการประมูลชนะประมูลเพราะ เสนอราคาสูงแต่ท่านเชื่อไหมครับพอจะมาโอนที่ดินเป็นของตัวเองต้องทำตามกฎหมายที่ดินให้สามีเซ็นให้ เซ็นตามกฎหมายที่ดินติดคุก2 ปีเป็นนักโทษชายด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง บริหารหลักตลาดหลักทรัพย์ลอยขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองทุกคนรวยหมด ทักษิณขึ้นมาจาก 30,000 กว่าล้านเป็น 70,000 กว่าล้านบอกมึงรวยไม่ได้ ยึดทรัพย์ 46,000 ล้านครับ ท่านประธานครับเกิดอะไรขึ้นครับในวันที่ 14 ธันวาเกิดอะไรขึ้นคณะตรวจสอบได้อาศัยอำนาจซึ่งไม่มีอำนาจ คณะตรวจสอบคณะนี้ผมไม่ต้องบอกท่านก็รู้ ได้ออกระเบียบ เก็บค่าตงเงินนะท่านประธานฮะ โดยอ้างอำนาจของคมช.ตามคำสั่งข้อ 5และอ้างอำนาจปปช.มาตรา 27 มาตรา 25 วงเล็บ 5 ให้ออกระเบียบ จ่ายเงินสินบนน่ะ ท่านประธานครับ ผมอ่านดูแล้วตลกมากครับปปช.เขาบอกว่า จ่ายได้ 10% ฮะแต่ไม่เกิน10 ล้านนะ แต่คณะคตส.ออกให้ตัวเองฮะจ่ายได้ 25% ฮะ แล้วไม่จำกัดวงเงินฮะ ยึดสุทธิเท่าไหร่ให้หลวงได้ 25% ยึดสุทธิ 46,000 ล้าน 25% คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 11,500 ล้านครับท่านประธาน ผมอ่านเรื่องนี้เสร็จจะยื่นเอกสารให้ท่านประธาน ถ้าสื่อมวลชนต้องการมีฮะ อย่างนี้หรือครับที่เราไม่แก้ไข แล้วออกยังไงครับยึดเงินและต้องเป็นของหลวงท่านประธานครับ และบอกว่าเอาเงินที่ไหนมาจ่าย 25% เขียนชัดท่านประธานเขียนว่าไงครับ ให้จ่ายสินบนตามระเบียบนี้ให้คณะกรรมการตรวจสอบจ่ายจากเงินก็ประมาณแผ่นดิน หมวดเงินอุดหนุน หรือเงินอื่นที่จ่ายในลักษณะเงินอุดหนุนดูซิครับท่านประธาน มีที่ไหนฮะ เขียน ผิดไปจากกฎหมายวิธีการงบประมาณเลยแล้วให้ใครจ่ายฮะ ให้คตส.จ่าย พอจ่ายเสร็จบอกว่าพอมาตามข้อสุดท้ายข้อ 10บอกว่า ข้อ 10บอกให้กับท่าน ข้อ 10บอกว่าระเบียบที่เขียนเนี่ยสิ้นสุดเมื่ออายุของคตส.จบ แต่ผู้ชี้แจงชี้เบาะแสเนี่ยยังต้องได้รับเงิน ให้โอนการจ่ายเงินสินบนเนี่ยให้กับเจ้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง จ่ายให้ใครครับ ท่านบุญยอดผมพูดจบนิดเดียวคุณประท้วงก็ได้ ถ้างั้นไม่เป็นไรครับอับประท้วงเลยครับ
ครับผมกำลังคุยไปเลยไม่ได้ฟังด้วย ท่านบุญยอดเชิญฮะ
ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาครับบุญยอดสุขินไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา
มันไหมมัน
ท่านประธานก็ปล่อยให้ผู้อภิปรายนอกประเด็น ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับเลย ไม่มีเลยครับท่านเองก็คงไม่ได้ฟังนะครับสิ่งที่ผ่านมาเป็นเรื่องในอดีต แล้วก็เป็นการกล่าวหาบุคคลภายนอกเขาก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงในตรงนี้นะครับ
ครับขอบคุณฮะ
ผมคิดว่าท่านอาจารย์เองก็ด้วยความเคารพท่านโดยส่วนตัวนะครับผมเคารพท่านในแง่ของหลักคิดแนวคิดแล้วก็ที่ผ่านมาโดยตลอดแต่ว่าก็ต้องลุกขึ้นทำหน้าที่ว่าถ้าท่านไม่ได้อภิปรายในประเด็นท่านก็ต้องระมัดระวังครับขอบพระคุณครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งคำว่าทำหน้าที่ผมก็กำลังหารือกับท่านเลขาเพื่อเอาข้อมูล จะได้ทำหน้าที่ต่อได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ต้องขอความกรุณาขอโทษไม่ได้ฟังประเด็นที่พูด แต่ก็ต้องขอขอบคุณท่านบุญยอดนะฮะ ท่านบุญยอดทักท้วงมีเหตุผล แล้วผมจะยึดถือ ในสิ่งที่ท่านบุญยอดได้ทักท้วงเมื่อกี้เป็นแนวปฏิบัตินะครับทั้งสองฝ่ายก็ขอให้ปฏิบัติตามนี้นะครับ และเมื่อกี้ท่านสงวนบอกกำลังจะจบอยู่แล้วก็เอาให้จบฮะสัก
ครับผม ท่านประธานครับ ผมพูดว่าที่ผมต้องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะรัฐธรรมนูญมี3ฉบับพร้อมกันอยู่ในเล่มเดียวกัน
ท่านสงวนครับ
และผมชี้ว่า
ท่านสงวนฮะนิดหนึ่งฮะ ท่านบุญยอดทักท้วงมีเหตุผลนะฮะเพียงแต่ผมขออภัยผมไม่ได้ฟังท่านสงวนพูดเท่านั้นเองแต่ถ้าขอเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ท่านพูดเองบอกว่าจะจบอยู่แล้ว ก็เอาให้จบคงใช้เวลาสักครึ่งนาที
2นาทีครับจบ
สักนาทีฮะนะครับ
เอานาทีได้จบครับผมจบนะครับ1นาทีนะครับ ท่านประธานที่เคารพ ออกกฎหมาย บังหลวงเอาเงินหลวงไป ยึดทรัพย์ เอาไว้ในคลังหลวง ออกกฎหมายเอาเงินงบประมาณมาจ่ายค่าสินบนต่างจากปปช.เขาให้ไม่เกิน10ล้าน 10% ไม่เกิน10ล้านอันนี้ไม่จำกัดวงเงินเป็นเงินทั้งสิ้น 11,500 ล้านจ่ายไม่จ่ายคุณเขียนไว้เป็นมรดก ให้แบ่งการตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดูสิครับ นี่คือการปล้นเงินแผ่นดินชัดๆกรณีอย่างนี้ผมถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ไข ท่านประธานที่เคารพ ผมจะจบลงตรงนี้นะครับท่านประธานครับ ถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญ แล้วแก้แล้วบอกว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์เนี่ยผมถามว่าพรรคการเมืองเนี่ยคือผลประโยชน์ของประชาชน ต้องไม่มีการยุบพรรคการเมืองโดยองค์กรอื่น ท่านประธานครับ รัฐบาล ไปเจรจาความเนี่ยถ้าเป็นเรื่องสัญญาทางการบริหารให้รัฐบาลทำถ้าเกี่ยวข้องกับมาตรา3คือเกี่ยวข้องอธิปไตยต้องมาสภาสวต้องมาจากการเลือกตั้งเพื่อสร้างดุลอำนาจในการปกครองบ้านเมืองว่าท่านต้องมาจากประชาชนเหมือนกัน ส่วนเรื่องมาตราอื่นๆผมยืนยันว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยผมส่งให้ท่านประธานและหากสื่อมวลชนต้องการเนี่ยเป็นเอกสารที่แปลกมากฮะไม่มีใครสนใจเงินตั้ง 11,500 ล้านบาทนะครับผมท่านประธานครับผมจบแล้วครับขอบคุณครับ
ครับก็